ส่วนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็มีทั้งที่เขาปรับตัวได้ แล้วก็กระทบอย่างหนักนะครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ
NOBLE ออกมาบอกบอกว่าต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คงจะกระทบทำให้หลายอย่างหลายโครงการมันต้องเลื่อนออกไป แต่ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าตลอดทั้งปีเนี่ยทุกอย่างรายได้ยังน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเป้าเอาไว้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันสำหรับ NOBLE นะครับ คุณธงชัยบุษราพันธ์รองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมของ NOBLE Development มองว่าแน่นอนว่าครึ่งหลังของปีสถานการณ์ธุรกิจก็ยังจะกระทบมีแรงกดดันจากโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ โดยเฉพาะไตรมาส สาม ปีนี้น่าจะหนักที่สุด เพราะมาตรการล็อกดาวน์ที่ออกมาหลายโครงการต้องเลื่อนการขายออกไปครับ แล้วก็ไปอยู่ในช่วงประมาณสักไตรมาส สี่ หรือไม่ก็ไปปีเป็นปีหน้าเลย การเปิดโครงการใหม่ทั้งปีปีนี้จะเหลือประมาณ แปด โครงการ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านบาท เดิมวางเป้าไว้ สิบเอ็ด โครงการ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ โครงการส่วนใหญ่ที่เลื่อนออกไปเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียม เดี๋ยวรอสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายมากกว่านี้ก่อนให้คนมั่นใจกลับมาก่อนและเดี๋ยวว่ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วไตรมาส สี่ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นจะเปิดโครงการคอนโดมิเนียมกลางเมือง สาม โครงการ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท เพื่อจะกระตุ้นตลาดและก็กระตุ้นยอดขายด้วยนะครับส่วนโครงการแนวราบบ้านเดียวต่างๆยังมีการซื้ออย่างต่อเนื่องก็เปิดตัวต่อเนื่องไปได้ ยอดขายถ้าโควิด สิบเก้า ยังระบาดต่อเนื่องจนถึงไตรมาสที่สี่ ก็คงกระทบต่อยอดขายอย่างหลีกเลี่ยงยากครับ เพราะว่าจะทำให้การขายยังชะลอตัวต่อเนื่องจากไตรมาสที่สาม ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด NOBLE คาดการณ์ว่าจะทำยอดขายสิ้นปีนี้ได้ แปดพัน ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมายทั้งปีที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทส่วนหนึ่งก็เพราะว่ายอดขายในครึ่งปีแรกทำได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าที่ตั้งไว้ครับ แต่ในแง่ของรายได้ยังมั่นใจอยู่ว่าจะทำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทตามเป้าที่ตั้งเอาไว้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าแผนการรับรู้รายได้จะกระทบจากการปิดแคมป์คนงาน แต่เชื่อว่าจะโอนโครงการให้กับลูกค้าได้ตามแผนที่ตั้งไว้ ครึ่งหลังของปีจะรับรู้รายได้จาก backlog นะครับที่เข้ามาประมาณ สี่พัน กว่าล้านบาท จาก backlog ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทด้วยกันแล้วก็จะมีการทยอยขายสินค้าในสต็อกที่พร้อมโอนอีก สามพันห้าร้อย ล้านบาทด้วยนะครับ
ค่ะอ่า